สวัสดีครับ คลิปนี้เราก็จะมารีวิวที่แขวนหูฟังนะครับ หรือ Headphone Hook นะครับ พอดีผมอยากได้ที่แขวนหูฟังมานะครับ เพราะว่าหูฟังไม่มีที่แขวนนะครับ ซึ่งแบบตั้งแขวนหูฟังก็เกะกะนะครับ เลยอยากได้แบบที่เป็นหนีบกับโต๊ะครับ จะได้สะดวกในการเก็บหูฟังด้วย แล้วก็ผมต้องการ ตัวที่เป็นวัสดุค่อนข้างจะดีนะครับ เพราะตัวหูฟัง ค่อนข้างที่จะหนักแล้วก็มีราคา เคยต้องการตัวที่แข็งแรงแล้วก็ ตัว support ที่วางหูฟังนะครับ ต้องการแบบนุ่ม ซึ่งจะทำให้หนังตรงหูตรงที่สัมผัสกับหัวเรานะครับ ไม่ เสียหรือว่าไม่เกิดรอยนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมสั่งมา จาก Lazada นะครับ ราคาประมาณ 200 ราคาไม่แพงครับ อันนี้เป็นสั่งมาจากจีนนะครับ สีก็จะมี 3 สีให้เลือก สีดำ แดง แล้วก็ออกประมาณขาวๆเทาๆครับ หน้าตากล่องก็จะเป็นแบบนี้เลยนะครับ ส่วนข้างๆก็ไม่มีอะไรครับ ไม่มีอะไรนะครับ มาดูข้างหลังกันนะครับ ข้างหลังก็จะบอกวิธีการติดตั้งนะครับ ซึ่งตัวนี้ก็จะบอกว่าให้ใส่ ที่รองหูฟังเข้ากับเหล็ก ที่เป็นตัวหนีบ โต๊ะ แล้วก็ปรับใช้ ปรับสกรูปรับน็อต เพื่อหา ขนาดในการยึดโต๊ะนะครับ แล้วก็ เสียบเข้าไปในโต๊ะ แล้วก็ ล็อกสกรูไว้นะครับ ให้มันขยับ ข้างหลังกล่องก็มีประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไรมาก Made in China เหมือนเดิมนะครับ โอเค เรามาดูตัวสินค้ากันเลยนะครับ ตัวสินค้าในกล่องก็จะประกอบไปด้วย 3 อย่าง ที่ให้มานะครับ 1นะครับ เป็น สกรูหกเหลี่ยมนะครับ เป็นสกรูไดหกเหลี่ยม หรือที่เราเรียกว่าประแจหกเหลี่ยมรูปตัว L นะครับ เอาไว้ขันตัวนี้ครับ ไว้ขันตัวนี้ ซึ่งเลื่อนเอาไว้หนีบกับโต๊ะครับ เป็นตัวไว้หนีบกับโต๊ะ แล้วตรงนี้ก็ เป็นหนังที่ไว้สำหรับสัมผัสหูฟังครับ ตัวนี้จะเป็นพลาสติกแบบ soft touch จะนุ่ม อันนี้ก็จะมีรูเสียบให้เราเสียบตัวนี้เข้าไปในรูนะครับ เสียบเหล็กเข้าไปในรู เดี๋ยวผมขอเสียบให้ดูนะครับ อาจจะลำบากนิดนึง เพราะว่าผมใช้มือเดียวครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ เสียบเข้าไปน่าจะสุดแล้วครับ โอเค นี่ก็จะไปแขวน กับโต๊ะ ตัวนี้ก็จะมีโฟมสัมผัสกับโต๊ะไม่ให้โต๊ะเราเป็นรอยนะครับ ก็จะมีลักษณะประมาณนี้ อันนี้ก็น่าจะแขวนอย่างอื่นได้เพิ่มครับ ข้างหลังได้แขวนสายแขวนอะไรครับ ทำมาไม่เสียเปล่าจริงๆนะครับ ตัวนี้โลหะเป็นโลหะนะครับ โลหะหนักน้ำหนักมีน้ำหนักพอตัวครับ โลหะอย่างดีครับ หนาใช้ได้เลย งอยาก พยายามงอแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูการติดตั้งเลยนะครับ ตัวนี้ครับตามสเปคกล่องสูงประมาณ 12 เซนนะครับ ตัวนี้สูงประมาณ 12 เซน แล้วก็ ความกว้างประมาณ 7 เซนกว่าๆครับ แล้วก็ตัวนี้ก็ยืดได้ โอ้ เสียบกับโต๊ะได้ ก็ยืดได้เยอะมากเลยนะครับ เสียบกับโต๊ะได้สุดประมาณนี้ ถือว่าเยอะมาก น่าจะประมาณ ใหญ่มาก ไม่แน่ใจว่ากี่นิ้ว อาจจะประมาณ 4-5 นิ้วเลยนะครับ กับโต๊ะตัวหนึ่ง โอเค งั้นเราไปดู การติดตั้งเสร็จนะครับ ว่าจะใช้งานยังไง แล้วก็ใช้งานดีไหม โอเคนะครับ หลังจากติดตั้งเสร็จก็จะมีหน้าตาประมาณนี้ นี่ครับ จะยึดกับตัวโต๊ะแน่นดีนะครับ ไม่ขยับ นี้หูฟัง Philips X1S นะครับ ผมจะลองวาง กับตัว ที่เป็นตัวที่รอง ก็จะวางได้พอดีนะครับ support พอดีครับ บนล่าง นุ่มครับทำให้หูฟังไม่เป็นรอยครับ ไม่เหมือนกับบางตัวที่เป็นพลาสติก การรับน้ำหนักก็เยอะมากนะครับ ก็ถือว่าเป็นที่แขวนหูฟังที่ราคาไม่แพงแล้วก็ คุณภาพดี แต่จะรอนานนิดนึง เพราะว่าสั่งมาจากจีน อันนี้ใช้เวลาประมาณ 2 อาทิตย์กว่าเลยนะครับกว่าจะมาถึง ก็ยังไงก็ขอฝากรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณมากครับผม